สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะทุกคนวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะทุกคนค่ะไปดูวันที่สิบเจ็ดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดเนาะจ้ะเนาะ วันที่สิบเจ็ดนะคะทุกคนใจให้เด่นเฉพาะกิจสามและสองนะคะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เข่าบอเนาะค่ะเนาะ สามและสองนะคะบนมาสี่ห้าสองล่างหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนวันนี้มาสองเข้าเด่นแยกกับเด่นรวมด้วยนะคะทุกคนสี่ห้าสองล่างหนึ่งหนึ่งพิเศษจะให้ห้าและสี่บนมาเก้าสี่เก้านะคะทุกคนล่างห้าสามค่ะพี่น้อง มาทั้งห้าและมาทั้งสี่นะคะเข้าคู่สี่เก้าแล้วก็มาคู่ห้าสามสามห้านะคะทุกบน ปกตินะคะใจให้เก้าและแปด บนมาหนึ่งแปดหกล่างห้าสามนะคะทุกคนแปดมานะคะห้ามาอีกรอบเด่นรวมวันนี้ห้าไหลนะคะทุกคนค่ะ เด่นสุดท้ายนะคะใจห้าและสี่หลุดค่ะพี่น้องหลุดทั้งบนนะคะหลุดทั้งคู่ด้านบนหลุดทั้ง เด่นรวมแต่ว่ามาเข้า เด่นประจำวันนะคะทุกคนมาสองนะคะพี่น้องบนมาสองสองเจ็ดล่าง เอามาศูนย์นะคะศูนย์สองค่ะทุกคน มาต่อนะคะพี่น้องต่อวันที่สิบแปดนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงปังๆทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคนทุกการกดไลค์นะคะทุกคนทุกการกดติดตามการกดคอมเมนต์นะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ มาต่อค่ะพี่เนี้ยพี่น้องค่ะ วันที่สิบแปดใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สิบเจ็ดมานะคะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติเก้าหนึ่งแปดหกพิเศษแปดเก้าสี่เก้า วี ไอ พี สามสองสองเจ็ดนะคะเก้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกหกบวกแปดบวกเก้าบวกสี่บวกเก้าบวกสามบวกสองบวกสองบวกเจ็ดได้หกสิบแปดนะคะทุกคนหกสิบแปดลบหนึ่งเหลือหกสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้หกสิบเก้านะคะ จะจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะทุกคนถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้ก็เอาหกมาด้วยนะคะเมื่อวานนี้มาตรงๆนะคะทุกคนอ่า เมื่อวานนี้สามตัวแตกนะคะทุกคนสามตัวตรงนะคะทุกคนสี่ห้าสองค่ะทุกคนค่ะสี่ห้าสองมาของนอย เฉพาะกิจนะคะทุกคน มาต่อนะคะใครอยากได้สามตัวก็เอาหกมาด้วยค่ะพี่น้องหกเจ็ดหนึ่งถึงหกเจ็ดเก้านะคะทุกคนแต่ว่ามันหลายตัวนะคะมันจะมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวพี่น้อง ไปกับกระหาสิบสี่ตัวค่ะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าลองหนึ่งบาทมันก็น่าจะได้เนาะพี่น้องแต่มันก็หลายรอบอีกแหละพี่น้องค่ะไม่ต้องเอาดอกพี่น้องเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าค่ะทุกคนเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะจะมักเจ็ดหนึ่งพี่น้องเจ็ดสามนะคะทุกคนเจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะทุกคนเจ็ดเก้านะคะเจ็ดสี่ทุกคนแล้วแต่ชอบนะคะแปดหนึ่งถึงแปดเก้าแปดสอง แปดห้าแปดหกหกแปดคู่ด้านหน้านะคะทุกคนแปดเจ็ด แปดเก้าเก้าแปดค่ะทุกคนไปกลับทุกคู่นะคะพี่น้องเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่ เก้าหกนะคะ มาดูตัวเด่นนะคะคู่ที่ใจไม่ได้วงไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เข้านะคะทุกคน มีสิทธิ์เข้าทุกคู่นะคะพี่น้อง ดูตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณานะคะทุกคนคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะวันนี้อยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะทุกคนถ้าชอบคู่ด้านบนนะคะวันนี้คู่ด้านบนไม่มีศูนย์ก็จะเป็นเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้านะคะทุกคนพิเศษหนึ่งและศูนย์คู่ด้านบนไม่มีศูนย์ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ปกติสี่และสามค่ะทุกคน สี่และสามจะเป็นเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่นะคะทุกคนค่ะ วี พี ศูนย์และเก้านะคะเหมือนกันกับนอยกิจพี่น้องเมื่อวานนี้เลขเบิ้ลไม่เข้านะคะทุกคนนอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลคือนอยกิจและนอยวีนะคะทุกคนค่ะ มาดูนะคะ มาดูเด่น รวมนะคะทุกคนเด่นรวมอยู่ที่เก้าและแปดพี่น้อง ประมาณนี้นะคะเด่นรวมคืออะไรนะคะคือมัดรวมทุกรอบนะคะจะอยู่ที่เด่นรวมนะคะทุกคน หรือถ้าไม่ชอบเลยเด่นรวมนะคะทุกคนค่ะจะตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันก็ได้ท้ายคลิปใจให้เลขเด่นประจำวันทุกรอบนะคะทุกวันนะคะทุกคนจะเอาไปที่หุ้นไหนหวยไหนคือได้เอาไปได้หมดนะคะสำหรับ เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมาดูค่ะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนศูนย์ค่ะทุกคนศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 แปด แปด เก้า จับมาแบบนี้ทุกหน่อยนะคะทุกคนลองดูนะคะทุกคนค่ะถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะใจกะ ไม่จับให้ดูทุกหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากนะคะทุกคน ถ้าถ้า เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยววันนี้จับให้ดูก็ได้นะคะพี่น้องหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งแป แปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ปกติก็ สี่เก้าเก้าสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่สามสามสี่ หรือ สามสี่สี่สาม สามเก้าเก้าสาม สามแปดแปดสามนะคะทุกคนจับมาแบบนี้ทุกหน่อยนะคะทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งค่ะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณในหลายเด้อพี่น้องค่ะโชคโชคมันหมานจ้าสวัสดีค่ะ